นะฮะตอนนี้อยู่ใน เอส เอฟ สอง นะฮะ ภาพสวยกว่าภาพแรกเยอะเลยนะฮะ นะฮะถ้าเกิดผมไม่ได้ cast ฟีฟ่านะฮะ
ปฏิบัติการสังหาร
ถ้าเกิดสงสัยว่า ผมหายไปไหนนานๆนะฮะติด เอส เอฟ อยู่ฮะ อ่า อุ้ยแหลกแหลกค่ะ นี่อุตส่าห์ปรับภาพกากแล้วนะ ปกติภาพมันสวยได้มากกว่านี้อีกนะฮะ แต่ถ้าเกิดภาพสวยกว่านี้มันจะแหลกมากอะนะเวลากดอัดไปด้วยนะ เฉพาะเวลากดอัดไปด้วยนะนี่ไงไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะ บอกเลยฮะ เกมนี้นะ น่าเล่นมากนะ แต่ถ้าเกิดใครจะ cast เกมไปด้วยกดอัดไปด้วยฮะ บอกเลยอย่าฮะ แหลกมากนะฮะ แหมแหมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ อุ้ย ลมแดดฮะ ตัว sniper นะฮะ
พวกเราดับไปแล้วยับพวกเราดับแล้ว
นานดับไปแล้ว ดับแล้วเนี่ย ดับไปแล้วเนี่ย ดับอนาถเลยเนี่ย เฮ้ย
พวกเราถูกโจมตีกำจัดไปหนึ่ง
โอ้โห อยู่ข้างบน ไม่น่าไหมเพื่อนเราถูกจับอนาถ อาโดปืนกูอีก อ้าว What the fuck
ยัดระเบิดแล้ว
อายัดระเบิดแล้วนะ มันเป็นคล้ายๆกับภาคแรกแล้ว
ว่างระเบิดไปแล้ว
มีเสียงคนไทยพูดเนี่ย ที่จริงแล้วมันก็คือภาคแรกดีๆเนี่ยแหละฮะ
โหลดกระสุน
นะ มันก็คือคล้ายๆภาคแรกนะ แต่ภาพสวยกว่านะ เสียงอะไรพวกนี้ก็มาใหม่นะ สำหรับเหมาะกับคนที่ชอบเล่นแนวเกมบู๊อะไรพวกนี้เลยนะฮะ นะ อย่างผมเนี่ยนะฮะ มันแน่ฮะ ก็เหตุผลที่หายไปนานไม่ได้แคสเพราะเล่นไอ้เหี้ยนี่อยู่แล้วฮะ นะฮะ ใครสนใจก็โหลดมาเล่นกับผมได้นะฮะ โหลดฟรีนะฮะ สมัครก็ไม่ยากนะ สมัครง่ายๆนะ แค่มีเบอร์โทรศัพท์ไว้ยืนยันก็พอ
พวกเราถูกโจมตี
ยุคนี้คงไม่มีใครที่ไม่มีโทรศัพท์หรอกนะ นะฮะ
สังหารไปหนึ่ง
นะเพื่อนเราสังหารไปแล้วอะ หรือว่าถูกสังหารวะ อืมนี่ไงไปแล้วหนึ่ง
โหลดกระสุน
โอ้เกาะแทบหมดนะฮะ
ระเบิดหาที่กำบังพวกเราดับไปแล้ว
ตรงเลขสิบแปดนี่นะฮะ มันคือเลือดเราฮะ
ยับพวกเราดับแล้ว
ส่วนไอ้ข้างล่างที่เป็นหลอดข้างล่างนี่นะฮะ มันคือ มันคือเกาะนะฮะ
ว่างระเบิดไปแล้ว
เกาะผมนี่น้อยมากนะฮะ เกาะอย่างเดียวนะที่มากนะฮะ เกาะเมียกินนะฮะ
ศัตรูจู่โจม
โอ้ แล้วก็นะฮะ ถ้าเกิดได้เสียงอะไรแบบฟูฟูฟูนะฮะไม่ต้องห่วงฮะเสียงพัดลมฮะโอ้โหไฟไฟแม่งมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ศัตรูถูกโจมดับไปแล้ว
ใช้ระเบิดไฟฮะ
ยับพวกเราดับแล้ว
เราดับอนาถไปแล้วอะ
ศัตรูดับไปโจมทางศัตรู
นี่ครับคนที่
โหลดกระสุน
คิดจะเล่นสร้างรหัสใหม่ๆนะ ให้เลือกปืนนี้เลยนะฮะ เอส เค สี่ หนึ่ง เจ็ด นะฮะ เอส เค สี่ หนึ่งเจ็ด นะ
เราถูกโจมตีปะทะสังหารไปหนึ่ง
เป็นปืนที่แรงนะฮะ
ปะทะว่างระเบิดไปแล้วสังหารไปหนึ่ง
นี่หัวแตกฮะ
โหลดกระสุน
ผมกะว่าผมจะเก็บตังค์ในนี้ซื้อสไนอยู่นะฮะสไนในเกมนี้ถือว่าเป็น
พวกเราถูกโจมตี
ปืนที่ กลาก
โหลดกระสุน
เอ้ยไม่ใช่กากแรงนะฮะแรงมากนะฮะ แต่มีข้อเสียนะฮะคือมันยิงได้ช้า ไงอะแบบมันยิงรัวๆไม่ได้อะไม่ไม่เหมือน เอส เอฟ ภาคแรกนะฮะ เพราะเขาพยายามทำให้สมจริงนะฮะ
ปะทะศัตรู
นี่นะฮะแล้วผมก็ได้โดสไนเพื่อนมาใช้แล้วนะ โดยการปล่อยให้แม่งตายนะฮะ ไม่ช่วยนะฮะ จะทำให้เราได้สไนของเพื่อนมานะฮะ
ปะทะศัตรูสังหารไปหนึ่ง
ไม่รู้สไนของมันแรงป่ะนะฮะจะมาลองใช้ดู นะฮะ
หารไปหนึ่งหาที่กำบัง
นี่ไงแรงอะถือแรง
พวกเราถูกโจมตี
โอ้ ไอ้สัตว์มันขึ้นมาได้ไงวะฮะใครเป็นคนปล่อยมันขึ้นมาฮะ
สังหารไปหนึ่งโหลดกระสุน
ใครเป็นคนปล่อยมึงขึ้นมานะสกอร์ก็อยู่ข้างบนตรงกลางเลยนะผมจะแพ้แล้วนะอ้าว โดสไนกูไปใช้อีก ขอให้มึงตาย ขอให้มึงตายแช่ง แช่ง นะตอนนี้เราก็ได้ปล่อยเพื่อนตายแล้วนะทิ้งแม่งนะ จนได้สไนกลับมาอีกแล้วนะ อ่า แล้ว นะ มันคือมันสามารถซูมได้สองชั้นนะฮะ เมื่อกี้ผมยิงแค่เฉียวๆเองนะยังตายเลยฮะ จะวิ่งโดนจังๆอะไม่รอดฮะ นะเมื่อกี้มันติดกระจกฮะ นี่ฮะ ผมนี่มือ sniper elite เลยนะฮะ อยู่ไหนวะ ฮะ
ปะทะสังหารไปหนึ่ง
And I see you again.
หารไปหนึ่งปะทะ
Come a long way where we together.
โหลดกระสุน
Oh, I tell you all about it when I see you again. When I see you again.
ระเบิด
นะสุดท้ายเกมก็จบไปนะผมแพ้ แพ้ด้วยคะแนนแปดร้อยนะฮะ